สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิตนะครับ วันนี้มีความรู้หรือว่ามีอาการของรถมา นำเสนอเพื่อนๆนะทุกคนเชื่อว่าอาการนี้หลายๆคนอาจจะเจอไม่ว่าจะเป็นช่างหรือว่าเป็นลูกค้านะ ช่างกิตเคยมีลูกค้าโทรมาสอบถามช่างกิตเยอะมากเลยนะสำหรับเรื่องของรถฟิวส์ขาดนะทุกคนรถฟิวส์ขาด ไม่ว่าจะเป็น X-Max NMAX Aerox หรือว่า Honda รุ่นอื่นๆ PCX Giorno ต่างๆนะทุกคน Grand Filano รุ่นที่มีฟิวส์นะทุกคนมีฟิวส์มีกล่องฟิวส์ เพราะว่าในรุ่นนี้เขาจะมีตัวฟิวส์เป็นตัว ทนกระแสนะทุกคนถ้ากระแสเกินเนี่ยฟิวส์ก็จะตัดระบบนะเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายในวงจรของรถนะทุกคน ตัวนี้ ช่างกิตมาเป็นแนวทางให้พี่ๆช่างหรือว่าเพื่อนๆหรือว่าคนที่สนใจนะทุกคนมันอาจจะมีวิธีที่ตรวจ สอบที่สามารถตรวจเช็คได้หลายวิธีนะทุกคนหรือว่าคนที่มีความรู้ในเรื่องของไดอะแกรมเนี่ยหรือว่าวงจรของรถเนี่ยก็อาจจะสามารถรู้ได้ง่ายๆนะทุกคนมีเครื่องมือพิเศษหรือเครื่องมือดีๆเนี่ยก็อาจจะสามารถรู้ได้ง่ายนะแต่สำหรับคนที่ไม่มีนะทุกคนอย่างช่างกิตเนี่ยอยู่บ้านนอกเนี่ยไม่มีเครื่องมือไม่มีอะไรที่คอยตรวจสอบนะจะใช้ วิธีการตรวจสอบแบบนี้นะทุกคนแบบที่ช่างกิตใช้นะเป็นแนวทางได้นะทุกคนสำหรับฟิวส์ขาดนะเดี๋ยวให้ทุกคนมาดูฟิวส์ก่อน มาดูฟิวส์ก่อน สำหรับคันนี้เป็นตัวอย่างนะทุกคนเป็นตัวอย่างก็คือเป็นเจ้าตัว Yamaha Aerox นะ Aerox เขาก็จะมีเจ้าตัวฟิวส์ มีกล่องฟิวส์ให้กล้องไปอยู่ฝั่งนู้นก็ได้จะได้เห็นชัดๆด้วยกันนะครับจะมีกล่องฟิวส์ให้รุ่นอื่นๆก็จะมีกล่องฟิวส์แบบนี้ก็ได้นะทุกคนแต่อาจจะอยู่ในที่ที่แตกต่างกันนะสำหรับคันนี้ตัวอย่างก็คือเป็นเจ้าตัว Yamaha Aerox นะทุกคน Aerox เขาจะมีฟิวส์อยู่ทั้งหมด สองกล่องแบบนี้นะทุกคนเปิดขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเห็นเจ้าตัวฟิวส์เรียงแถวอยู่แบบนี้นะทุกคนแต่ ฟิวส์แต่ละจุดจะมีค่าทนกระแสที่แตกต่างกันนะทุกคนเขาจะเขียนบอกเลยในตัวฟิวส์ก็จะมีบอกเลยว่า30มี2แอมป์10แอมป์ 7.5 แอมป์ถ้าเราจำไม่ได้เราก็มาดูตรงที่ฝาเขาก็จะเขียนบอกว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยใช้ฟิวส์กี่แอมป์กี่แอมป์กี่แอมป์นะเขาจะเขียนบอกไว้เลยนะทุกคนตัวนี้ เน้นย้ำว่าเราจะต้องใส่ให้ตรงแอมป์เท่าเดิมนะเพราะอะไรเพราะว่าฟิวส์เนี่ยมันมีหน้าที่คือมันตัดกระแสที่มันเกินมานะทุกคนมันเกินจากที่ค่าที่ทางโรงงานหรือว่าทางผู้ผลิตเนี่ยเขาใส่ไว้นะทุกคนถ้าเราไปใส่เกินอย่างเช่น 7.5 แอมป์อย่างเงี้ยเอ้ยฟิวส์ 7.5 แอมป์ทำไมมันขาดวะใส่แล้วขาดใส่แล้วขาดเนี่ย เราไปเพิ่มเป็น 10 แอมป์ 15 แอมป์อันนี้ ถ้า ในเกิดอาการที่มันหนักจริงๆนะทุกคน ค่าทนกระแสที่มันเกินเนี่ยที่เขาทำมาเนี่ยมันตัดมันไม่ตัดนะทุกคนเราไปใส่เกินจาก 7.5 เนี่ยมันเคยตัดแล้วเราไม่ไปหาสาเหตุก่อนเนี่ยเราใส่ 10 ไปเลยเนี่ยมันอาจจะไม่ตัดก็ได้นะทุกคนแต่ ไฟมันอาจจะลัดวงจรนะทุกคนเพราะว่ามันเกินค่าของทนกระแสที่ฟิวส์มันจะตัดได้ในวงจรนั้นมันก็อาจจะทำให้สายช็อตไหม้ได้นะทุกคนอันนี้ระวังนะอาจจะทำให้ไหม้ได้นะทุกคนอาจจะทำให้ไหม้ได้เพราะฉะนั้นแล้วตัวฟิวส์เนี่ย จะต้องใส่ให้เท่าเดิม ใส่ให้เท่าเดิมคือค่าของโรงงานที่เขาระบุมานะทุกคน ถ้าใส่แล้วยังตัดใส่แล้วยังตัดนั่นหมายถึงว่ารถของเรามันมีปัญหานะทุกคนมันมีปัญหาจุดไหนจุดหนึ่งนะทุกคน เริ่มต้นแล้วเริ่มต้นมีปัญหาแล้วจุดไหนจุดหนึ่งทีนี้ ช่างกิจจะมาบอกว่าวิธีไล่เช็คว่าไอ้ฟิวส์จุดนี้ที่มันตัดเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรให้ทุกคนมาดูรอบๆรอบๆตัวนี้ช่างกิจรื้อออกทั้งหมดเลยรื้อออกทั้งหมดเลยอันนี้ ไม่ได้มีเครื่องมือพิเศษอะไรนะทุกคนช่างกิจจะ ตรวจสอบตรวจเช็คแบบบ้านๆนะเพื่อจะหาว่าจุดไหนที่มันเสียจุดไหนที่มันเสียที่มันทำให้ฟิวส์ตัดไม่ต้องใช้มิเตอร์ไม่ต้องใช้อวัตอะไรต่างๆทั้งนั้นนะทุกคนแต่จะหาว่าจุดไหนที่มันตัด จุดไหนที่มันตัดช่างกิจรื้อออกแบบนี้เลยทั้งหมดเลย จะหาจุดไหนที่มันตัดแบบไม่มีเครื่องมืออะไรเลยนะทุกคนเพื่อที่จะหาว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร สาเหตุเกิดจากอะไรตัวนี้เป็นตัวรุ่นรีโมท รุ่นรีโมทก็แน่นอน ถ้าเราจะเปิดล็อกตัวรถได้เนี่ย รีโมทจะต้องมีกล่องรีโมททำงานแล้วก็จะต้องมีกล่อง SGCU ก็คือตัวนี้เป็นกล่องใหญ่ตัวนี้จะพ่วงอยู่ใน ตัวชาร์จอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะทุกคน เราก็มาตรวจสอบ ก็คือช่างกิจจะ ไล่ถอดปลั๊กนะทุกคนช่างกิจจะถอดปลั๊กทั้งหมดเลยนะทุกคนทั้งหมดเลยแต่ มันจะมีอยู่2จุดหลักๆที่ไม่สามารถถอดได้ก็คือ เจ้าตัวนี้เจ้าตัวปลั๊กกล่อง เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว สมองกลมันนะทุกคนตัวนี้ไม่สามารถถอดได้ถอดได้แต่มันจะ ไม่สามารถปลดล็อกได้ตัวนี้สามารถถอดได้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแผ่นชาร์จตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ขึ้นมาจากเจ้าตัวมัดไฟตัวนี้ถอดได้ไม่เป็นไร เราถอดได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งถอดออกถอดออก ตัวที่ไม่สามารถถอดได้ก็คือตัวนี้ เดี๋ยวทุกคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะตอนนี้ว่าช่างกิจทำอะไรอยู่ตัวนี้เป็นกล่องรับสัญญาณรีโมทนะทุกคนตัวนี้เป็นกล่องรับสัญญาณรีโมทเบื้องต้นเราเช็ค2กล่องนี้ก่อน ถ้าเราเปิดสวิตช์ ปึ๊บขึ้นไปเนี่ย ถ้าเราเปิดสวิตช์ปึ๊บขึ้นไปเนี่ย ฟิวส์ไม่ตัด ฟิวส์ไม่ตัด หมายถึงว่า <laughs> เดี๋ยวทุกคนอาจจะงงนะหมายถึงว่า เบื้องต้นเนี่ยต้องเช็คกล่องตัวนี้ก่อน กล่องตัวนี้ก่อน ทุกคนจะงงไหมเนี่ยทุกคนจะงงไหมเนี่ยก็คือช่างกิจไล่ถอดปลั๊กทั้งหมดแหละปลั๊กในวงจรทั้งหมดของรถคันนี้ไล่ถอดทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นตัว สวิตช์เบรกตัว เรือนไมล์แล้วก็ตัว ABS นะ ABS ตัวนี้ก็มีปลั๊กอยู่ตรงนี้ ช่างกิจไล่ถอดทั้งหมดเลยนะทุกคนแล้วทีนี้ ถอดทั้งหมดแล้วก็มาไล่เสียบคืน แต่หัวใจหลักของคันนี้มันก็คือจะต้องมีตัวกล่องตัวนี้จะต้องเสียบอยู่แล้วก็ตัวสัญญาณตัวนี้จะต้องเสียบอยู่แต่ถ้าเราถอดทั้งหมดแล้วเนี่ย มันยังตัดอยู่มันก็จะเหลือแค่2ประเด็นใหญ่ก็คือเจ้าตัวกล่องรับสัญญาณรีโมทกับเจ้าตัวกล่องใหญ่แต่ตอนนี้เจ้าตัวกล่องใหญ่กับตัวรับสัญญาณรีโมทเสียบอยู่ฟิวไม่ตัดนะทุกคนฟิวไม่ตัดนั่นหมายถึงว่า2จุดใหญ่หลักตรงนี้ไม่เสียทีนี้ช่างกิจก็มาไล่ถอด ABS เสียบ ABS เข้า เพื่อเช็คว่าฟิวจะตัดไหมเสียบ ABS เข้าฟิวก็ไม่ตัด เสียบตัวหน้าจอเข้าฟิวก็ไม่ตัดเสียบตัวสัญญาณเบรกซ้ายขวาฟิวก็ไม่ตัด เสียบปลั๊ก หัวฉีดต่างๆไล่มาเสียบมาเสียบมาเสียบเข้าคืนฟิวก็ยังไม่ตัดอีกนะทุกคน ฟิวก็ยังไม่ตัดอีกก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติแต่มาเจอจุดหนึ่ง กล้องมาอยู่ฝั่งนี้ มาเจอจุดหนึ่งที่เสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ย ฟิวตัด เสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยฟิวตัดก็คือ จุด ที่เชื่อมต่อไปยัง ไฟท้าย ปลั๊กตัวนี้ทุกคน ปลั๊กตัวนี้ เวลาถ้าช่างกิจเสียบปลั๊กตัวนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ย ฟิว 7.5 แอมป์ตัดปั๊บเลย เสียบเข้าไปปุ๊บฟิว 7.5 แอมป์ตัดปั๊บเลยนั่นหมายถึงว่า จุดที่มันเสียมันจะต้องอยู่นี่แหละ มันจะต้องอยู่นี่แหละอยู่ไฟท้ายนี่แหละ เนี่ยปลั๊กตัวนี้ถ้าช่างกิจเสียบปุ๊บเนี่ยฟิวตัวนี้จะตัดปั๊บเลย นั่นหมายถึงว่าจุดนี้จะเสียนะทุกคน จุดนี้เสียทุกคนงงไหมวิธีตรวจสอบของช่างกิจงงไหมอาจจะงงนะแต่ พยายามให้ทุกคนเข้าใจนะฟิว หลักๆเลยฟิวเราห้ามใส่แอมป์ที่มันเกินค่าทนกระแส ของมาตรฐานที่มาเพราะว่ามันจะไม่ตัดแล้วมันจะช็อตนะทุกคน ถ้ารถคันไหนมีอาการฟิวตัดใส่ใหม่แล้วตัดแล้วตัดนั่นหมายถึงว่า มันมีจุดที่มีปัญหาอยู่นะทุกคนมีจุดที่มีปัญหาอยู่ถ้าไม่มีเครื่องมือก็สามารถไล่ตรวจสอบแบบช่างกิจได้นะก็คือถอดปลั๊กทั้งหมดของรถออกเลย ถอดปลั๊กทั้งหมดของรถออกเลยแต่ถ้า รุ่นนี้มันเป็นรีโมท รุ่นนี้มันเป็นรีโมท ขั้นแรกเลยเราต้องเช็คก็คือกล่องรับสัญญาณรีโมทก่อนว่ามันช็อตไหมแต่ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นกุญแจสวิตช์ธรรมดาก็ อาจจะไม่ต้องเช็คตัวกล่องรับสัญญาณรีโมทเพราะว่ามันจะไม่มีใช่ไหมทุกคนมันจะเป็นกุญแจเปิดธรรมดาตัวนี้เช็คเบื้องต้นก่อนก็คือปลั๊กตัวกล่องกับตัวรับสัญญาณรีโมทก่อนถ้าเสียบ2อันนี้เข้าเนี่ยรถยังสามารถเปิดสวิตช์ใช้งานได้ปกติก็แสดงว่ากล่องหลัก2ตัวนี้ไม่เสียก็เราก็มาเริ่มเสียบไล่เช็คตั้งแต่ ABS ตั้งแต่ เรือนไมล์ข้างหน้าแล้วก็ชุดล่างของเครื่องหัวชงหัวฉีดต่างๆแล้วก็ สุดท้ายสำหรับคันนี้ก็มาเจออยู่ที่ สัญญาณตัวไฟท้าย เนี่ยถ้าช่างกิจเสียบเข้าปุ๊บเนี่ยฟิวส์ 7.5 แอมป์ตัดเดี๋ยวช่างกิจจะไล่ดูว่าตัวนี้มีปัญหาอะไรอาจจะมีจุดช็อตหรือเปล่านะครับเพราะว่าช่วงนี้โอเคแล้วเราไล่ ไม่มีปัญหาอะไรแล้วทุกคนตัวนี้ก็เป็น แนวทางนะทุกคน <laughs> แนวทางให้ทุกคนตรวจสอบนะช่างหลายๆท่านก็อาจจะเก่งก็อาจจะมีวิธีที่ตรวจสอบที่แตกต่างกันนะแต่ช่างกิจอยู่บ้านนอกนะไม่ได้มีเครื่องมือไม่ได้มีคอมพิวเตอร์ตรวจจับอะไรนะทุกคนก็ใช้วิธีนี้แหละมาไล่ตรวจสอบว่าฟิวส์ที่มันตัดเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะทุกคนเชื่อว่าถ้าคนที่ไม่เคยเจอนะทุกคนโอ้โหนอนไม่หลับนะนอนไม่หลับกินข้าวไม่อร่อยหลายวันนะสำหรับอาการแค่ฟิวส์ตัดนะถ้าไปข้าม ฟิวส์ไปใส่10แอมป์15แอมป์นี่งานเข้าหนักกว่าเดิมอีกนะทุกคนตัวนี้ก็เป็นแนวทางให้ทุกคนนะครับเผื่อที่จะเป็นความรู้หรือว่าเป็นแนวทางการซ่อมให้เพื่อนๆหลายๆคนที่ติดตามอยู่นะครับสำหรับใครที่เจออาการรถฟิวส์ขาดอาการนี้ช่างกิจ เจอบ่อยมากนะมีลูกค้าโทรมาหาช่างกิจบ่อยมากว่าใส่ฟิวส์เข้าไปแล้วฟิวส์มันตัดฟิวส์มันตัดนี่มันเกิดจากอะไรนะก็ลองทำวิธีที่ช่างกิจไล่เลียงมานะอาจจะเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆนิดเดียวก็ได้นะที่ทำให้ฟิวส์มันตัดนะครับสำหรับรถที่มีฟิวส์ในรูปแบบนี้นะครับทุกรุ่นนะเน้นว่าทุกรุ่นนะไม่ว่าจะเป็น Honda Yamaha นะสามารถใช้วิธีนี้ได้นะทุกคนก็อาจจะลื้อเยอะหน่อยนะลื้อเยอะหน่อยลื้อทั้งคันแบบช่างกิจนะแต่ก็ ปัญหานิดเดียวแต่ก็ไม่เป็นไรนะเราก็สามารถจบงานให้ลูกค้าได้นะครับวันนี้ก็มาเป็นแนวทางให้ทุกคนนะครับสำหรับการซ่อมรถนะครับฝากทุกคนติดตามคอยเป็นกำลังใจช่างกิจด้วยนะครับเดี๋ยวมีวิธีมีขั้นตอนมีเทคนิคอะไรใหม่ๆนั้นเดี๋ยวช่างกิจจะมาอัปเดตให้ทุกคนเรียนรู้ไปด้วยกันเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ